เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของรายการฉลามขาวกับยานิสครับ นักชกจากฝรั่งเศสนะครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเท่ากันครับส่วน น้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดปอนด์เท่ากันครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากันครับอายุยี่สิบสองต่ออายุยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ไฟชนะสิบห้าแพ้เก้านะครับฉลามขาวส่วนยานิสนั้นสามไฟครับชนะสองแพ้หนึ่งนะครับยังไม่เสมอใครทั้งคู่ครับ นี่คือคู่สุดท้ายของป่าตองคอมแบทประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่กันยายนครับแม่วันนี้ต้องบอกว่าโอ้ได้ลุ้นกันสนุกเลยครับมวย ครับ และพบกับฝีมือของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบห้ากันยายนนี้นะครับที่สนามมวยป่าตอง ช่องห้าถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปครับกับป่าตองไฟไนท์นะครับ จัดให้มาสิงห์เขาหลัก muay thai ใส่จอมดีเดือดจากยูเครนครับโซทิต สปิริต gym นะครับสุปบอลเอกเมืองนนท์ครับเจอกับก้องแผ่นดินพอเมืองเพชร แล้วก็คู่มวยที่แฟนมวย ให้ ความสนใจนะครับพลาวฟ้าเล็ก เมืองเพชร gym นะครับเจอกับนีนาบางเทา muay thai เอ็ม เอ็ม เอ ขวัญใจของป่าตองไฟไนท์ครับน้องนีนา กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอตอนช่วงหลังนี่หาคู่ต่อกรยากเหลือเกินครับ พร้อมคู่มวยที่อัดแน่นรายการ ช่องห้าถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาต่อจากนั้น หมดเวลาของช่องห้าจะเป็นช่อง YouTube Petchnumnoi Official นะครับติดตามชมและเป็นกำลังใจให้กับโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ได้นะครับ โสพลหมานมิเละครับ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยอาชีวะ ภูเก็ตนะครับขึ้นห้ามคู่สุดท้ายของรายการครับ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ ยานิสจากฝรั่งเศสนะครับ เดินหน้าทันทีครับยานิส ฉลามขาววางซ้ายยานิสลงล่าง ท้าดวลชวนแรกเลยครับนักชกจากฝรั่งเศส จังหวะวางซ้ายของฉลามขาว ยานิสเบียดแล้วครับ พยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองโอ้โหดูครับจังหวะ วงในปักด้วยศอกเลยครับ ฉลามขาวสวนด้วยเข่า เอาแล้วครับล็อกใน เสียบด้วยขวา เสียบด้วยซ้ายครับฉลามขาวเอายานิส
เอาละครับมาดูคู่ปิดท้ายครับอืมเป็นมวยใหญ่ๆเลยนะพี่อ้นนะ
อ่า
อ่า
โอ้โหจังหวะวางแข้งขวาของฉลามขาว ยานิสตีด้วยซ้ายฉลามขาวกดแขนไว้ครับยานิสล็อกในตีตี
อ่าวงในวงในโอ้โหแม่ โอเคมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงครับยานิสเดินอย่างเดียวครับ
อืมฮึ โอ้โห <laughs> จังหวะเตะขวาแล้วกดลงมา ตะครุบกบเลยครับยานิสอ่ะฉลามขาวล็อกใน
อ่าต้องดูการยืนระยะทั้งคู่เลยครับ
อืม
มา
อ่า
เดินชนอย่างเดียวครับยานิสจากฝรั่งเศสครับ
อืมล็อกในโอ้โหแกกดคอมาตีเลยครับดูครับแม่
อ่า กรรมการบอกตีสูงๆครับ
อ้าว พยายามจะลงล่างครับยานิสน่าฉลามขาววางซ้ายยานิสสาวหมัดเข้าใส่เลยครับ อืมลูกมวยทรงมวยนี่ไม่สนเลยครับ
อืม อยู่ที่ฉลามขาวครับมีเรี่ยวแรงที่จะยืนหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับอ่า
อ่า
เพราะยานิสถึงตัวตลอด
ฉลามขาววางขวา ยานิสเบียดเข้ามาฉลามขาวทีบซ้ายไว้ ยานิสทิ้งด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายครับ
อืมพยายามจะคืนด้วยหมัดครับอ่า อ่า วงในวงใน อืมใครตีก่อนครับอ้าวเสียบมาอ้าวถอดหัวไปก่อนครับ โอ้เจอหมัดขวาเหมือนกันครับยานิส
อ่า อืมฮึ เอาแกมีหมัดเสริมด้วยแข้งครับยานิส อาศัยลูกขยันเลยครับ
อ่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับ ฉลามขาวนี่เขาบอกหายไปนานนะพี่อ้นนะ
อ่าหยุดไปนานหยุดไปนาน
อ่าแกไปเป็นทหารอยู่
อืมฮึ โอ้โหแข้งซ้ายของยานิสครับ เออฉลามครับปักด้วยศอกขวา แล้วกดไว้
โอ้โหครับคู่ปิดท้ายรายการนี่
โอ้โห
แม่หมัดขวาครับ จิ้มด้วยหมัดหนึ่งแกจิ้มรัวๆครับพยายามจะวางแข้งซ้ายครับยานิส และจังหวะนี้ฉลามขาวเสียบครับ มาคนละที สกรูถอยมาครับอ่ะ เอากดมาตีบ้างครับ
ฉลามขาวทำอะไรแกก็ทำอย่างนั้นแหละครับแล้วนี่ก็หมัด แม้ว่าจะไม่ได้ต่อยแบบสุดไหลนะครับแต่แกอาศัยลูกขยันแต่เจอหมัดขวาสวนของฉลามขาวนี่เล่นงานเอาเป๋ไปเหมือนกันครับ
เป๋ไปเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ฉลามขาวนะ
<laughs> อยู่ที่เรี่ยวแรงของฉลามขาวแล้วครับ
มีเรี่ยวแรงในการยืนระยะหรือเปล่าครับ
อืม เพราะยานิสนี่แน่นอนครับ เรื่องความแข็งแรงแข็งแกร่งนี่ชาวต่างชาตินี่ไว้ใจได้นะ นะว่ากันต่อครับ ยานิสยังคงเดินหน้าต่อแล้วครับดับเครื่องชนครับไม่สนแล้วครับ เชิงเป็นอย่างไรล็อกในแล้ว เททิ้งเลยอาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
อ่า วัดกันที่การยืนระยะแหละครับอืม มาแข้งขวาฉลามขาว โอ้ยานิสนี่ไม่สนครับชนอย่างเดียวครับ อืม
แกบอกว่าเตะได้เตะไป ทิ้งด้วยหมัดแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายครับยานิส
อ่า มาฉลามขาวล็อกแล้วตีเหมือนกันครับอืมคุณมาผมไปเลยครับอ่า วัดกันที่การยืนระยะเลยครับ โอ้เหนื่อยเลยครับแต่โสพลหมันมีแล้ว
อ่ายานิสทิ้งด้วยหมัดขวาเติมด้วยแข้งซ้ายอืมเจอแข้งขวาของฉลามขาวฉลามขาวล็อกในได้ เออ ล็อกได้แต่ยังไม่ตีครับฉลามขาว ยานิสแกไม่สนแล้วดูครับ เสียบซ้ายเสียบขวาโอ้โหพลาดไปโดนกระจับครับ เอาเอาเอา
ทรงไม่ต้องเกี่ยวครับยานิสบอกทรงไม่เกี่ยวครับโอ้
โอ้ย
มา
เจอไปหนึ่งนับครับ โอ้โห ยานิส วางแข้งฉลามขาวพยายามจะปักศอกโอ้แล้วเจอหมัดของยานิสเข้าไป อือหือ ยังคงเดินต่อครับยานิส เอาละครับ วางแข้งเจอแข้งขวาสวน ดูก็แกนึกอยากจะออกอะไรแกก็ออกครับยานิส
ไม่สนครับไม่สนครับอ่าฉลามขาว ว่ายังไงครับเดินมาเสียบบ้างครับอ้าว อ้าวเวลาเดินก็ทำได้นะครับเวลาเดินก็ทำได้ครับ
อืม อ่า เอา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  โอ้โห ฉลามขาวโอ้โห
โอ้โห
เอา
คิดอย่างเดียวกันครับอ้าว
อืมฮึ ยานิสทิ้งด้วยหมัดครับ ก้าวเข้ามา
โอ้เรี่ยวแรงแกเหลือเฟือครับเรี่ยวแรงเหลือเฟือ
อืมฮึ โอ้โห
อ่าฉลามขาวคืนด้วยเข่าครับอ้าวเสียบมาครับ
อืมฮึ
อืม
นี่ครับอย่างที่เอฟบอกครับพอแกเดินนี่แกทำได้ครับฉลามขาว อืมฮึ
เอาครับเสียงเชียร์มาอีกครั้งครับเรียกเสียงเชียร์มาอีกครั้งครับ
อืม
โอ้โห
อ่า
อ้าว แม่
โอ้
เร่งจนหมดก๊อกเลยหรือเปล่าครับ
อืม เจอไปสองนับแล้วครับอืม อ่า เอาเอา โอ้โหหมดยกครับ
โอ้โหสองนับที่งานเข้านะพี่ยศนะ
โอ้โห
แต่เวลายานิสโดนนี่ก็แม่ไม่ดีเหมือนกันครับ
อืม โอ้โหนี่ครับเด้งเชือกมาโดนเข่าครับจุกเลยครับอืม นี่ครับเด้งเชือกมาโดนเข่าครับสองแรงบวกครับ อ่ากรรมการสวนต้องนับแล้วครับ โอ้โหแล้วทำท่าจะเหมือนกับว่า จะไม่เอาครับแต่ฮึดขึ้นมานี่น่ากลัวเหมือนกันครับดูครับ โอ้โห พอแกฮึดเสียบเสียบ แล้วเสียบไปเสียบมาดูครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่า นี่ครับตีไปตีมาครับอ่า
อืม จังหวะเสียบผิด
โอ
จังห้วะเสียบผิดแล้วโดนหวดเนี่ยครับ
ย อ่า
โอ้โห
อืม ดูมวยสนุกสนุกอย่างนี้นะครับย้ำกันอีกครั้งว่าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ ห้า กันยายนนะครับกับป่าตองไฟไนท์นะครับ น้องนินามาแล้วครับ ขวัญใจของใครหลายๆคนครับ
แม่เจอจอมเก๋าอย่างพาฟ้าเล็กเมืองเพชรยิมเลยครับโอ้โหเป็นการวัดกันเลยครับ
อ่า มาดูบนเวทีกันต่อครับยกที่สามครับ สองนับ แม่ แม่อย่าทำให้ไฟไหม้สำเพ็งนะครับ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้ยอย่านี้ อืม โอ้โหฉลามขาว ก้าวก็มาเสียบ เสียบ อ่า
อ่า
อืม โอ้โหสองนับจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าครับ โอ้โหแล้วปักศอกเสียบอ้าว
มามาอ้าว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 
อ้าวโอ้โหมีอัดฉีดหรือเปล่าครับ โอ้โห
โอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว
โอ้โห
โอ้โหพี่อ้น
เอาละครับ โอ้โห รอบดึกครับรอบดึกครับโอ้ เอาฉลามขาว ยานิด ยานิดวางแข้งฉลามขาวเบียดเข้ามา เบียดเข้ามาล็อกในตี ตี ปักศอกปักศอกเอาตีโอ้โหเอาเอาเอา
อ้าวอ้าว โอ้โห อ้า
เอาโอ้โหสองนับเหมือนกันครับ
ว
อ้าว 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 อ้าว
โอ้โหครับว่ายังไงครับยานิสเอาไม่เอา
โอ้แตกโอ้
โอ้ โห
โอ้โห
เหลือเชื่อครับเหลือเชื่อครับ
พลิก โอ้มวยสองนับอ้าว
ไฟไหม้ ไฟไหม้สำเพ็งครับ
โอ้ โอ้ กลายเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกัน อีกนานครับคู่นี้โอ้ เออฉลามขาวครับ พลิกสถานการณ์จากโดนสองนับนะครับ โอ้เหลือเชื่อครับ มาดูครับออกมานี่ฉลามขาวแกล็อกในตีเลยครับ โอ้โห แล้วปักศอกครับ นี่ครับอย่างที่เขาบอกครับไม่สู้ ไม่มีประตูชนะครับ แล้วขึ้นมาอีกชุดหนึ่งครับ โอ้โห แล้วนี่ครับปักศอกนี้ครับ อือหือ อ่า โอ้โห อือหือ โอ้สู้ด้วยใจจริงๆครับ อือหือ
Oh my God, is a what a good fighting is a Patong Combat League by the way of knockout, and the winner, Red Corner.